สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam YouTube Facebook นะคะแล้วก็ทุกท่านเลยที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะวันนี้เห็นจิ๊บแต่งตัวแปลกๆอย่างนี้นะคะไม่ได้อยู่เมืองไทยแน่นอนค่ะตอนนี้จิ๊บอยู่ที่ลอนดอนนะคะประเทศอังกฤษค่ะแล้วก็ถึงแม้ว่าตอนนี้ที่ลอนดอนนะคะจะหนาวมากๆเลยแต่ว่าแดดก็แรงมากเช่นกันนะคะทำให้จิ๊บเนี่ยได้เอาครีมกันแดดของ Medileen เนี่ยมาลองใช้ที่นี่ด้วยนะคะแล้วก็ถือโอกาสที่จะอัดคลิปเนี่ยเพื่อแนะนำสินค้าใหม่ให้กับเพื่อนๆเลยนะคะ ก็นี่นะคะผลิตภัณฑ์ใหม่ของ Medileen นะคะ Medileen UV Protector UV SPF 50 PA บวกบวกบวกนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยแน่นอนนะคะว่า SPF 50 PA บวกบวกบวกเนี่ยหมายความว่ากันได้ทั้งรังสี UVA และ UVB และมากกว่านั้นนะคะกันได้ถึง 16 ชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยออกแดดแบบ เยอะๆ หรือว่าตากแดดตอนเล่นน้ำแบบ กลางทะเลหรืออะไรอย่างเงี้ย จิ๊บแนะนำว่าให้ทาซ้ำทุก2ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดว่าคนไหนเนี่ยลงไปดำน้ำลึกๆนะคะ ไม่แนะนำให้ใช้กันแดดนี้กันนะคะ เพราะว่ากันได้ไม่ถึงไม่เท่านั้นนะคะ อาจจะต้องใช้กันแดดที่ เป็นกันแดดสำหรับดำน้ำโดยตรงอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็วันนี้จะมาอธิบายให้ฟังนะคะ ว่าข้อดีต่างๆเนี่ยของผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็นยังไงนะคะ ก็คือว่า อย่างแรกเลยนะคะ หลายคนก็ต้องอยากรู้ว่า เหมาะกับสภาพผิวไหนนะคะกันแดดของเรานะคะ ต้องบอกเลยว่ากันแดดของ Medileen เนี่ยออกแบบมาเพื่อให้เข้าได้กับทุกสภาพผิวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เราผลิตมาเพื่อให้คุณผู้ชายสามารถใช้ได้ด้วย หลายคนเนี่ยอาจจะเป็นผู้ชายจะมีปัญหาที่แบบไม่สามารถใช้ครีมกันแดดได้ เพราะว่ารู้สึกว่าแบบเวลาทาแล้วหน้ามันวอกมันลอยอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าอันนี้ไม่มีปัญหานั้นเลยค่ะ เพราะว่าครีมกันแดดของเราเนี่ย เดี๋ยวจะมาบีบเนื้อให้ดูในข้อต่อๆไปนะคะ มันเป็นเนื้อที่แบบไม่มีส่วนผสมของสี และไม่มีส่วนผสมของสารกันเสียนะคะ แล้วก็ใช้ได้มาจากผิวที่แพ้ง่ายสุดๆ หรือว่าเป็นสิวสเตียรอยด์หรือว่าบอบบางมากๆ ใช้ครีมกันแดดอะไรไม่ได้เลยก็แพ้ในท้ายใช้เลยนะคะ ว่าจะไม่แพ้แน่นอนค่ะ แล้วก็ ในส่วนของ ข้อดีนะคะ ข้อดีของกันแดดเราแน่นอนว่าถ้าเป็น Medileen แล้วเนี่ยจะต้องทำได้มากกว่าการกันแดดทั่วๆไปนะคะข้อดีก็คือว่าสามารถกันได้ลึกถึงระดับ DNA นะคะ ก็คือลดการถูกทำลายของระดับเซลล์ได้ดีมากๆเลย ก็ปกติเนี่ยเวลาไรผมหรือว่าตากแดดหรือว่าโดนความร้อนนานๆเนี่ยไม่ใช่แค่ผิวด้านบนที่เสียนะคะ มันจะลงไปเสียทางด้านเซลล์ ทีนี้เนี่ยกันแดดโดยทั่วๆไปเนี่ยมักจะเคลือบผิวด้านบนไว้อย่างเดียวเพื่อไม่ให้ผิวโดนแสงแดด แต่ว่าของ Medileen แล้วนะคะ เราใช้กันแดดแบบ2ชั้นค่ะ คือทาไปปุ๊บเนี่ยจะซึมไปด้านล่างเพื่อแผ่การครอบคลุมนะคะ ไม่ให้ความร้อนลงไปทำลายเซลล์ โดยปกติแล้วผิวของเราเนี่ยทุก 7-14 วันเนี่ยจะมีการผลัดเซลล์ผิวออกตลอดนะคะ แต่ว่าผิวที่ทดแทนขึ้นมาคือผิวด้านล่าง ถ้าผิวด้านล่างเราแย่ไม่ได้รับการดูแลหรือว่าฟื้นฟูเลยเนี่ยเวลามันขึ้นมาเนี่ยทดแทนผิวหนังด้านบนเนี่ยมันก็จะยังผิวเราก็จะยังแย่อยู่นะคะไม่ได้แบบดูแบบถึงแม้จะผลัดเซลล์ผิวไปแล้วก็ไม่ได้ดูให้แบบผิวดีขึ้นมาอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นนะคะกันแดดตัวนี้เนี่ยมันจะลงไปปกป้องถึงระดับ DNA เลยนะคะ เพื่อลดการถูกทำลายของเซลล์ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ตามมานะคะก็คือ1นะคะริ้วรอยจะไม่เกิดแน่นอนค่ะ แล้วก็ข้อที่เพราะว่าแสงแดดเนี่ยเป็นตัวการที่ทำให้เราเกิดริ้วรอยได้แบบ แบบโดยตรงเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือหลายคนเนี่ยคงมีปัญหาเรื่องสิว แล้วเวลาบีบสิวเนี่ย ก็จะทิ้งรอยดำ แล้วรู้ไหมคะว่ารอยดำของหน้าเราเนี่ย ถ้าโดนแสงแดดตากแดดจัดๆมากๆเนี่ย มันก็จะทำให้รอยดำเราเนี่ยเข้มขึ้นนะคะ พอรอยดำมันเข้มขึ้นเนี่ยเวลารักษาด้วย whitening มันก็ยากขึ้น เพราะว่ารอยดำที่โดนแดดเนี่ยเม็ดสีผิวมันจะเข้มกว่าปกติอะค่ะ ทีนี้เนี่ยเวลาทากันแดดของ Medileen ไปนะคะ กันแดดตัวเนี้ยเวลาเห็นจุดด่างดำบนหน้าอย่างเงี้ยเขาก็จะไปบล็อกเม็ดสีเมลาโทนินนะคะ เอาไว้เพื่อไม่ให้ แสงแดดเนี่ยมากระทบให้มันดำขึ้นนะคะ แล้วระหว่างนั้นเราก็ใช้ whitening รักษาไปได้เลยค่ะ แล้วก็ อันนี้นะคะ เรื่องความปลอดภัยเนี่ยหลายคนต้องอยากรู้แน่นอน แต่ถ้าเป็น Medileen แล้วเรื่องความปลอดภัยนะคะ ของสินค้ามาอันดับหนึ่งค่ะ อันนี้ผลิตภัณฑ์อันนี้ของเราผลิตที่ประเทศเกาหลีนะคะ จากแลบที่ได้รับแบบ รางวัลเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเขาผลิตให้กับหมอและโรงพยาบาลดังๆเยอะนะคะ เป็นแลบที่เน้นการผลิตเวชสำอางโดยตรงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความปลอดภัยอยู่ในระดับสูงแน่นอนค่ะ แล้วก็ มีอย.ทั้งเกาหลีแล้วก็อย.ทั้งไทยด้วยนะคะ ไม่ต้องกังวลตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ สินค้าตัวนี้นะคะ จะวางขายวันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะ ก็สั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายโดยทั่วไปนะคะ รับรองว่าทุกคนเนี่ยใช้แล้วจะต้องติดใจแน่นอน แล้วก็อีกอย่างนึงนะคะ ที่พิเศษก็คือตัวนี้เนี่ย น้ำมันนะคะ ที่เอามาใช้เนี่ยปกติอะกันแดดทั่วไปจะใช้น้ำมันที่เป็น mineral oil หรืออะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเราใช้ essential oil นะคะ essential oil เนี่ย ได้สกัดได้จากดอกลาเวนเดอร์นะคะ ก้านกิ่งใบนะคะ เพื่อเอามาสกัดให้มันเกิดน้ำมันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทาลงไปบนผิวหน้าเนี่ย มันก็จะระเหยได้เลย แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดแบบเขาเรียกว่าไม่ก่อให้เกิดการอุดตันนะคะ ปกติใช้กันแดดโดยทั่วไปเนี่ยจะอุดตัน อันนี้สามารถล้างได้ด้วยโฟมล้างหน้าของ Medileen เลยนะคะ แล้วก็ เวลาทาลงไปเนี่ยพอน้ำมันมันระเหยเลย มันก็จะไม่ทำให้ผิวเราเนี่ยเหนอะหนะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ยังได้กลิ่นหอมลาเวนเดอร์ด้วย แนะนำว่าเวลาทานะคะ ถ้าอยากทาให้ได้ผลเนี่ยเราควรจะบีบกันแดดประมาณนี้นะคะ อันนี้นะคะ เห็นเนื้อเห็นสีครีมกันแดดไหมคะว่า มันจะไม่ใช่สีขาวจั๊วะนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่สีขาวลงไป เพราะฉะนั้นคุณผู้ชายเนี่ยสามารถที่จะทาได้เลยนะคะ โดยที่มันจะไม่ทำให้หน้าวอกด้วยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะพอทาไปเสร็จเนี่ย ก็จะไม่ทิ้งความมันบนผิวเลยนะคะ แล้วก็ แต่ว่ากับปกป้องผิวได้ดีมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็มีกลิ่นลาเวนเดอร์หอมๆอ่อนๆด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะวางขายวันที่ 1 ค่ะ ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ย ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายเลยค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย